ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่ เพื่อแจ้งเตือนเวลาพี่อัพคลิปใหม่ๆนะครับก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่เลยนะครับผมโอเคก็เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลย
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMM TV นะครับผม <laughs> ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคเนาะอ่ะวันนี้นะครับผมเราอยู่กับ modpack GTA san อีกแล้วนะ ไม่เบื่อเลยนะครับ ลงได้ตลอดเรื่อยๆนะ ไม่รีบนะครับผม <laughs> ก็ 3 เดือนเต็มเลยนะ ก็จะครบ 3 เดือนแล้วนะครับ อีกเดือนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็จะลงแต่ modpack แน่นอนเลยนะ ก็จะลงแต่ modpack นะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกคนอ่ะ modpack ตัวนี้เนี่ยพี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น modpack ที่ พี่ให้ 10 เต็ม 10 เลยก็ว่าได้นะทุกคน แต่ mod รถพี่ไม่ลงไปให้นะ <laughs> อันนี้บอกไปก่อนว่า mod รถพี่ไม่ลงไปให้นะ modpack ตัวนี้นะทุกคน ก็ไปลงกันเองนะ modpack นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ modpack mod รถ <laughs> โอเคเนาะ นะครับโอเคเนาะอ่ะครับผมโอเคเนาะครับ <laughs> เหมือนบ้าเหมือนบ้า <laughs> ก็หลักๆที่ลงไปนะครับผม modpack ตัวนี้เนี่ยก็จะมีmapping นะครับผมจะเป็น mapping พวกต้นไม้เนี่ยเห็นทุกคนเห็นบ้างเนี่ยจะเป็น mapping ต้นไม้ประมาณนี้เลยนะ นี่อ่ะดูเห็นปะเห็นปะนี่มันก็มีต้นมะพร้าวต้นฟันโอต้นปยอเอ้ยไม่ใช่นะครับผม <laughs> โอเคเนาะก็จะมีแบบเสาไฟอะไรตรงนี้ด้วยนะเป็นเสาแบบ เสาแบบอะไรไม่รู้นะช่างมาเถอะ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็จะเป็น texture นะครับผม texture ถนนนะแล้วก็ขอบถนนเนี่ยก็จะเป็น texture HD นะครับโอเคเนาะtexture HD นะครับผมแล้วก็จะมี texture ต้นไม้ด้วยที่ลงไว้ให้นะ ก็จะเป็นแบบtexture ต้นไม้แบบแจ่มๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skyblock นะครับก็จะเป็นแบบ skyblock แบบคล้ายๆแบบแบบคล้ายๆแบบมีหมอกอะกลิ่นอายหมอกแล้วก็แบบคล้ายๆภูเขาอะนะครับอ่ะประมาณนี้ซะมากกว่านะ แล้วก็มีตัว player นะครับผมจะเป็น player CJ HD เลยนะ ถือว่าแบบเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นมันรถสมจริงนี่หว่าอ๋อ พี่พูดผิดทุกคน คือ modpack ตัวนี้พี่ลง mod รถสมจริงไปให้ด้วยนะ50 คันนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ ลง mod รถสมจริงไว้ให้ด้วย 50 คันนะครับ อันนี้ขอโทษด้วยละกันนะ ไม่ได้มองไม่ได้มองนะฮะ <laughs> ไม่ได้มองนะครับ เพราะว่าพี่ตัดคลิปทีนึงเนี่ยพี่จะตัดประมาณ5 ถึง 7 คลิปเลยนะ ตัดคลิปทีนึงเนี่ยประมาณ 5 คลิปอะพี่ตัดทีนึงอะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าลงอะไรไปบ้างเหมือนกัน ก็จะบอกแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับ <laughs> ประมาณนั้นซะมากกว่านะ โอเค modpack ตัวนี้เนี่ย ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็เล่นได้นะครับ ก็ cleo เนี่ยที่ลงไว้ให้นะ ก็จะมี cleo GPS cleo แต่งตัวนะครับ แล้วก็ cleo รถนะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ cleo ต่างๆเลยนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวขอลองใช้ cleo แต่งตัวแล้วกัน cleo แต่งตัวเนี่ยก็สามารถแต่งตัวได้ฟรีอ่ะก็ไม่ต้องเสียตังค์อะครับ <laughs> โอเคเนาะนี่สามารถแต่งตัวได้นะครับผมโอเคแล้วพี่กดออกแล้วชอบเสื้อสีขาวมากกว่านะโอเคเนาะอ่ะแล้วก็จะมี cleo รถนะครับผมนี่จะเป็นรถประมาณนี้เลยโอ้ยรถสีแดงก็สวยทุกคนเจ็ดเคนี่สีนี้ก็สวยนะ เอาอะไรดีหลายใจหลายใจ <laughs> หลายใจแต่ไม่หลายคนนะฮะ ประมาณนั้น <laughs> หลายใจแต่ไม่หลายคนโอเคอันนี้คือ cleo ปกตินะทุกคนนี่อ่ะตัว CHEATS นี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตรปืนนะ1 2 3 4ตรงเมื่อกี้นะโอเคก็สูตรจะเป็นประมาณนี้นะครับผม cleo ปกตินะ แล้วก็จะมีcleo save แล้วก็ cleo ปรับสภาพอากาศได้นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวปรับสภาพอากาศตอนตีหนึ่งให้ดูตอนตีหนึ่งนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ตอนตีหนึ่งโคตรสวยนะโอ้โหท้องฟ้าแบบมืดเลยมืดตึ๊บ <laughs> มืดตึ๊บแล้วก็แบบมีแบบดาวด้วยโอ้โหเดี๋ยวขอเป็นตอนเที่ยงแล้วกันนะเอาเป็นตอนเที่ยงดีกว่าตอนเที่ยงแบบสวยกว่าเยอะนะครับมันก็แบบจะดูแบบแหลกๆหน่อยนะเพราะว่า สเปคต่ำไม่แนะนำนะฮะก็แนะนำคือแบบสเปคกลางนะครับผมแล้วก็สเปคสูงนะครับโทรศัพท์เนาะนะครับ แรมประมาณ4กิกขึ้นไปแล้วกันที่ถ้าจะเล่นแบบ modpack ตัวนี้จริงๆอ่ะนะครับผมแบบปรับภาพ max ได้ก็ประมาณแรม4กิกขึ้นไปนะครับโอเคเนาะอ่ะถือว่าแบบเป็น modpack ที่สวยนะสวยมากๆสำหรับพี่นะคือแบบสวยมากๆเลยนะคือ10เต็ม10อ่ะเอาไปเลย10เต็ม10จากใจเลยนะ เอาประมาณสัก9แล้วกัน9เต็ม10 <laughs> หลายใจจริงๆเลยจะ9หรือ10กันแน่ไม่รู้นะโอเคนะทุกคนโอ้คือแบบสวยมากๆเลยซาร่าโอ้โหใครมันลงก็ไม่รู้นะโอ้โห <laughs> พอ เสียงแม่งอุบาทนะทุกคน <laughs> โอเคโอ้แก๊งม่วงแม่งโอ้โหชิบหายโคตรเยอะเลยแก๊งม่วงดูทุกคนเมื่อกี้แก๊งม่วงเหรอนะแก๊งม่วงหรือยากุซ่าวะ <laughs> อยู่กันแม่งเป็นดงเลยนะ เป็นดงขายก๋วยเตี๋ยวเลย ประมาณนี้นะครับผมโอเคหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย modpack ตัวนี้เนาะนะครับก็ใครที่อยากเล่นนะลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับส่วนใครที่ลงไม่เป็นเนี่ยไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผมโอเคเนาะอ่ะโอเคไปดูวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยครับโอเค let's go
ก็ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัว CPU Z มานะครับผมก็ดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยเนาะดาวน์โหลดฟรีนะครับเมื่อทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับผมโอเคเนาะ พอคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็ให้เราดูนะครับว่า CPU ของเรานะครับคือ CPU อะไรนั่นเองเนาะเมื่อทุกคนดูแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัว Com Rockstar Game ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย พี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า mod pack ตัวนี้เนี่ยเป็น mod pack ของตัวเต็ม ตัวเต็มคืออะไรตัวเต็มคือ ตัวเกมจาก Play Store สามารถลงได้แล้วก็ตัวเกมจากใน YouTube นะครับผมที่มันมี OBB เนี่ยสามารถลงได้หมดนะครับแต่ตัวไร้เนี่ยจะลงของพี่ไม่ได้นะครับโอเคเนาะ ก็ให้เราเนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนาะคลิกเข้ามา แล้วก็คลิกเข้ามาที่ไฟล์นะครับก็คลิกเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับผม ปึ๊บแล้วก็จากนั้นนะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์นะก็จะมี3ไฟล์นี้เลยที่ต้องเปลี่ยนนะครับโอเคเนาะเราจะเปลี่ยน TXD ก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมส่วนใครที่ CPU เหมือนของพี่นะครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรสามารถ Copy เข้าเล่นเกมได้เลยนะครับโอเคสมมุติว่าใครที่ CPU ไม่เหมือนพี่นะครับผมสมมุติว่าเรา CPU Mali นะครับผมนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นETC นะครับผมประมาณนี้นะเปลี่ยนตรงกลางนะครับผมโอเคเนาะก็จะเปลี่ยนเจ้า3ไฟล์นี้นะครับผมเปลี่ยนตรงกลางเหมือนกันนะโอเคต่อไป GTA 3 ต่อนะครับ GTA 3 เนี่ยให้เราเนี่ยเปลี่ยนเจ้า3ไฟล์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับเปลี่ยนเหมือน TXD เมื่อกี้เลยก็จะเปลี่ยนลบ DX3 ออกใส่ETC นะครับสำหรับ CPU Mali นะครับผม ส่วนใคร CPU เหมือนพี่เนี่ยเหมือนเดิมเลยก็ Copy เข้าเล่นเกมได้เลยเหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะ ต่อไป GTA IN3 ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเข้าไปเหมือนเดิมก็จะเปลี่ยนเจ้า3ไฟล์นี้เหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะ ก็ใส่ใครที่ CPU เหมือนของพี่นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับผมโอเคเนาะ ก็ขอโทษด้วยละกันติดติดขัดเนาะนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดตัดไปที่ไฟล์ตัวนี้เลยนะครับผมเมื่อเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับโอเคกดตัดปุ๊บเอาไปวางที่นะครับผม Android Data จากนั้นกดวางนะครับผมปุ๊บ ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ๋อลืมเลยครับว่า เจ้าคอม Rockstar เนี่ยห้ามลงทับกันเด็ดขาดนะห้ามลงทับกันนะครับผมให้ลบตัวเก่าออกก่อนนะครับแล้วก็ลงตัวของพี่ไปนะครับผมโอเคเนาะประมาณนั้นนะครับโอเคก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me be there again. Let me feel your skin.
Fall into you. I found the rain dripping down your eyes when I'm not around. I found myself, but I fall into your lies all again.
Where'd you go?